ขอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพอ่อรวยการเงินมันติดชีวิตมันป่วยตัวช่วยไม่มีเลยพอลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอนับวันยิ่งจนแท่นอขอพรหลวงพ่อช ทีอำเภอพาชิอายุทยามุ่งมาด้วยใจพระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่สานต่องานเต็มที่อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็างามตามาเจดี เป็นศูนย์รวมใจพาชีเป็นบุญที่ลูกได้มาตั้งนโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อนิมนต์เรียนชนะจนขึ้นขอสวมเลศพันล้านที่ข้อมือควา